มาดูข้อที่ 16 กัน เขาบอกว่าเคนมีเหรียญ 5 บาทและเหรียญ 10 บาทรวมกันอยู่ 30 เหรียญจำนวนเหรียญ 5 บาทของเจดเท่ากับจำนวนเหรียญ 10 บาทของเคน และจำนวนเหรียญ 10 บาทของเจดเท่ากับจำนวนเหรียญ 5 บาทของเคน เขาบอกว่าถ้าเจดมีเงินมากกว่าเคนอยู่ 40 บาท เคนมีเหรียญ 10 บาทกี่เหรียญ วิธีทำอย่างแรกครูจะแยกส่วนก่อน แยกส่วนของเคนกับเจดก่อน ครูจะวาดตารางเนาะ ครูจะแยกส่วนก่อน ส่วนแรกเป็นของเคนกับเจด โดยครูจะแบ่งส่วนอีก 3 ส่วนเพื่ออะไร ครูจะแยกส่วนที่เป็นเหรียญ 5 บาท เหรียญ 10 บาท แล้วก็อันนี้คิดเป็นเงินเนาะ เหรียญ 5 บาทของเคนเท่าไหร่ ครูจะให้เหรียญ 5 บาทของเจดเป็น x เคนก็จะได้เป็น 30 ลบ x โจทย์ข้อนี้เขาถามหาว่าเคนมีเหรียญ 10 กี่บาทครูจะให้เหรียญ 10 ของเคนเป็น x ฉะนั้นเหรียญ 10 ของเจดก็จะเป็น 30 ลบ x มาดู keyword keyword เขาบอกว่าอะไร keyword มาดู keyword กูจะเอาของบรรทัดหลังก่อนเนาะ keyword มันบอกว่าจำนวนเหรียญ 10 ของเจดเท่ากับจำนวนเหรียญ 5 ของเคน ฉะนั้นก็จะได้สมการว่าอะไรลูก ก็คือ 5 คูณกับ 30 ลบ x บวกกับ 10x นั่นเอง กับอีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่าจำนวนเหรียญ 5 บาทของเจดเท่ากับจำนวนเหรียญ 10 บาทของเคน มันจะกลายเป็นยังไงลูก มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ก็คือเป็น 5x บวกกับ 10 คูณกับ 30 ลบ x แล้วมาดู keyword ต่อไปเขาบอกว่า ถ้าเจดเขาบอกว่าถ้าเจดมีเงินมากกว่าเคน40 บาทหมายความว่าอะไร อ่ะ เจดก็จะใช้เป็นตัวจอเนาะมันก็คือ เจดลบกับเคน มันเท่ากับอะไรลูก40 บาทแสดงว่าเจดจะเท่ากับ เคนบวกกับ40นั่นเอง แล้วก็แทนค่าได้เลยลูกเจดคืออะไร เจดก็ดูตัวด้านหลังเนาะเจดก็คือ 5x บวก10คูณกับ30ลบ x เคนเท่าไหร่ลูก เคนก็คือ5คูณกับ30ลบ x บวก 10x เสร็จแล้วกระจายมันเข้าไปลูกกระจายแต่ละตัวเข้าไปข้างหน้าไม่ได้กระจายเนาะก็เขียนไว้เหมือนเดิมกระจายเข้าไป10คูณ30เป็น300ลบกับ 10x เท่ากับ150ลบกับ 5x บวก 10x จำบวกลบกันลูกฝั่งนี้ก็จะได้เป็น300ลบ 5x อันนี้ก็ได้เป็น150บวก 5x ย้ายตัวเลขไปหาตัวเลขย้าย ตัวเลขไปหาตัวเลขเนาะลูกย้าย x มาหา x ก็จะได้เป็น300ลบ150 5x บวก 5x เนาะการย้ายข้างผ่านเครื่องหมายเท่ากับจะต้องเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนเสมอฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะได้เป็น กูเขียนผิดตอนนี้ต้องเป็น x นะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น150เท่ากับ 10x เนาะ แสดงว่า x ของเราเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ15นั่นเองเราได้ x เป็น15แล้ว อ้าว คุณลืมอะไรไป อ๋อคุณลืม40เราต้องบวก40เข้ามาด้วย บวก40เข้ามาด้วย เอาใหม่ตัวนี้บวก40ก็จะได้เป็น190ลง แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น190ลบกันก็จะเป็น111 10หาร111เป็น11นั่นเองแสดงว่า x ได้11ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ11นั่นเอง เสียอะไรลูกใส่หน่วยด้วยเสมอ11หอรอเอียยอ เหรียญลูก ข้อนี้จึงตกเท่านี้ลูก